อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยนะครับสำหรับผมนะฮะผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับพอดีผมได้มีโอกาสนะครับไปร่วมกิจกรรมนะครับ ปั่นเพื่อเปลี่ยนที่เชียงใหม่เจ้านะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับสำหรับ ใครที่หลายๆคนก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับพอดีผมก็มีความสงสัยปนกับความอยากรู้นะครับก็เลยได้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะฮะ ก็เขาก็สามารถให้ใครก็ได้นะครับที่อยากมาร่วมกิจกรรมนะครับก็มีจักรยานหรือไม่มีจักรยานก็ได้นะครับคือเขามีจักรยานให้เช่าด้วยนะมันจะเป็นจักรยานที่ใช้แอปพลิเคชันนะครับให้เช่าครับคันสีเขียวๆที่คุณเห็นอยู่นี่แหละแล้วก็ เขาก็จะมีกิจกรรมนะครับก็รณรงค์การใช้จักรยานนะครับเขาบอกว่าอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตคนเมืองนะครับเพื่อลดการสร้างมลพิษทางอากาศนะครับก็อย่างที่รู้ว่า อีกไม่นานนะครับก็อีกไม่กี่เดือนนะครับเชียงใหม่ก็น่าจะเจอกับปัญหาหมอกควันนะครับที่เป็นประจำอยู่ทุกปีนะครับก็ ทางหลายๆภาคส่วนนะครับก็พยายามจะจัดกิจกรรมนะครับหรือสร้างความตระหนักการรับรู้นะครับให้คนในชุมชนในเมืองเชียงใหม่นะครับได้มีการที่จะแบบว่า รู้ว่ามันจะต้องมีหมอกควันนะครับก็ต้อง เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในการช่วยกันสร้างมลพิษทางอากาศนะครับก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการใช้จักรยานนะฮะก็ พอดีผมได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับก็มันเป็นกิจกรรมน่าจะเป็นครั้งที่2นะครับเพราะว่าครั้งแรกผมไม่ได้ไปร่วมนะครับก็ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับก็มันเป็นกิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนเนี่ยครับคือเขาจะนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์เนี่ยที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับไปชมวิถีชีวิตชุมชนเมืองต่างๆแล้วก็ฟังเรื่องเล่านะครับก็พอดีกิจกรรมที่ผม ไปร่วมมาเมื่อวันที่15นะครับก็พบว่าผมสนใจชุมชนบ้านปิงอยู่นะครับก็คือผมสนใจเรื่องวัดบ้านปิงแล้วผมก็เลย ในจริงในชุมชนเมืองเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยที่ผม ให้ดูภาพนะครับ ผม คือผมเป็นคนเชียงใหม่เนาะแล้วมันก็ทำให้ผมรู้ว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยผมพอจะรู้จักแล้วนะครับ อย่างจริง ๆ อย่างวัดหมื่นล้านเนี่ยเมื่อก่อนบ้านยายผมอยู่ตรงนั้นนะครับ หลังวัดหมื่นล้านราชดำเนินซอย1เนี่ยผมก็คือนี่ถิ่นเก่าผมรู้หมดแหละทุกซอกทุกซอยอยู่ในนั้น รู้ว่าเข้าซอยนี้ออกทะลุซอยนั้นได้อะไรเงี้ยพอจะรู้นะครับ หลัง AUA อะไรเงี้ยผมรู้หมดนะครับ แต่ว่าผมสนใจในบางประเด็น ผมก็เลยไป ชมในบางประเด็นนะครับคลิปผมอาจจะไม่ครบกับการกิจกรรมของเขานะครับ เป็นกิจกรรมที่ร่วมกันนะครับ ไปปั่นจักรยานแล้วก็ไหว้พระเก้าวัดนะครับ ไปชื่นชมตรงจุดต่างๆนะครับ ก็มันก็มีจุดที่น่าสนใจอย่างที่เช่น ทามารีนวิลเลจนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมแทมารีนนะครับ ที่แปลว่าต้นมะขามเนี่ยแหละครับ ก็คือตรงนั้นน่ะมีต้นมะขามโบราณนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปร่วมนะต้นมะขามโบราณ100 กว่าปีเลยครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณ 3-4 คนโอบได้นะครับ ก็ ผมก็ไปไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมตรงนั้นนะครับ ก็สิ่งที่มันผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะปั่นไปเช่น ไปวัดดอกคำอะไรเงี้ยฮะแล้ววัดดอกเอื้องเนี่ย ใครจะรู้ครับเมื่อก่อนน่ะป้าไลอ่ะป้าไลที่ขายขนมจีนดังๆนะครับ อยู่หลังวัดดอกเอื้องนะครับ บางคนก็เรียกว่าขนมจีนหลังวัดดอกเอื้อง ทุกคนก็จะรู้นะครับ คนเชียงใหม่ก็จะรู้ คนอยู่ช้างม้อย คนอยู่ประตูเชียงใหม่ก็จะมากินกันนะครับ ก็อันนี้แต่วันนี้ป้าไลแกย้ายไปแล้วครับ ก็ที่ตรงนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่ดีนะ และผมเชื่อว่ามันเหมาะกับนักท่องเที่ยวนะ ใครที่แบบมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ แล้วอยากจะเจอมุมมองอะไรใหม่ ๆ ที่มันแบบว่า มันอาจจะไม่สามารถเห็น แต่ว่ามันสัมผัสได้อะทำให้ชุมชนอ่ะ มีส่วนร่วมนะครับ ก็คือการที่เราปั่นครบกิจกรรมเขาแล้วเนี่ย มันก็จะกลับไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะ แล้วทุกคนก็จะสามารถรับคูปองครับ เพื่อไปรับประทานอาหารก็คือ ไปรับประทานอาหารในร้านที่เราผ่านมานั่นแหละ ที่มันมีโลโก้นะครับ ที่มันมีโลโก้ของ กิจกรรมอยู่นะครับ เราก็สามารถเอาคูปองนี้ไปใช้แลกรับประทานอาหารได้นะครับ ผมว่าทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะ มีการเชื่อมโยงระหว่างคนที่ปั่นจักรยานนะครับ กับคนที่ตั้งรับอยู่ที่บ้าน หรือว่าตั้งรับอยู่ในชุมชนต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าดีฮะเขาจะมีทุกวันอาทิตย์นะฮะนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่สนใจนะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่ครับก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะ ไม่มีจักรยานก็เขามีจักรยานให้เช่าครับ มันไม่ได้ปั่นหนักมากครับ ก็ปั่นปั่นไปเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับ ฟังคนนั้นคนนี้เล่าเรื่องฟังพระเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เห็นว่าเดี๋ยวนะครับ กิจกรรมครั้งต่อไปนะครับ ก็จะมี ในวันที่ 22 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่8โมงถึงเที่ยงนะครับ ก็ปั่นนะครับ ก็ปั่นเพื่อเปลี่ยนสัปดาห์ที่ 3 วันนี้เขาบอกว่าเขาปั่นชมงานศิลป์เยือนถิ่นล่ามช้างก็คงน่าจะไปในโซนของแถวแถววัดล่ามช้างนะครับ ก็ ใครอยากรู้ว่าทำไมต้องล่ามช้างทำไมเหรอมันต้องมีอะไรตรงนั้นอะไรยังไงนะครับ ก็น่าสนใจครับ ก็ลอง ไปร่วมกิจกรรมดูได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะไปแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าถ้ามันมีกิจกรรมอื่นๆ หรือว่าอะไรที่ผมสนใจ ผมก็จะไปโฟกัสเรื่องเหล่านั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผมฝากถือว่าเรียนเชิญทุกคนเลยครับ ร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ